ค่ะ ลมฝนมาอีกแล้วนะคะ พบกับครูชุติมาพรค่ะ วันนี้มีเรื่องเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ นี่แหละค่ะ ดูบรรยากาศก่อนนะคะ โอ้โหนะคะ มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว ก้อนเมฆนะคะ ฝนมาอีกแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้น้องไปทำการแสดงนะคะ ที่ไหนครูชุ อ๋อ เมื่อคืนนี้นะคะ น้องไปทำการแสดงที่นะคะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห ลมฝนมาแล้วนะคะ มานะคะ สงสัยจะไม่ทันละ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินเลยนะคะ นะคะ มืดฟ้ามัวดินมาเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ฝนเลยนะคะ ก้อนเมฆเลยนะคะ เนี่ยครูชูมาเล่าความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะว่าเมื่อคืนนี้น้องไปทำการแสดงที่จังหวัดสกลนครนะคะ คนสกลนครให้การต้อนรับเต็มที่เลยนะคะ ผู้คนมากมายมาให้การต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็มีนะคะ มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ โอ้โห ท่านนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ครูชูเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ว่าท่านนี้มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ที่หายนะคะ ที่หายจากโรคการผ่าตัดนะคะ ที่ท่านผ่าตัดนะคะ แล้วท่านหาย และท่านก็บอกว่าได้จ้างวงสาวน้อยไปเล่นนะคะ วันนี้ได้พาคุณพ่อนะคะ คุณพ่ออายุนะคะ ตั้งเกือบ แปดสิบเก้าสิบ นะคะ พร้อมกับคุณแม่นะคะ มาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูชูก็พาความเคลื่อนไหวมาให้ชมนะคะ และท่านก็พูดได้ดีดีค่ะ ท่านพูดได้ดีมากเลยนะคะ ว่าเนี่ยค่ะ คนแถวนี้นะคะ ไม่เคยดูน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไม่เคยดูเลย และท่านก็บอกว่าในรอบ สามสิบสี่สิบ ปีนะคะ ไม่เคยดูหมอรำเลย แต่จะต้องดูหมอรำของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ทำให้ท่านชื่นชอบนะคะ แล้วก็ราวดังปาฏิหาริย์นะคะ ราวดังปาฏิหาริย์ท่านหายนะคะ ท่านหายตอนที่ท่านผ่าตัดนะคะ ท่านฟื้นขึ้นมาแล้วก็หาย แล้วก็ได้จ้างวงสาวน้อยไปเล่นนะคะ อันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วเมื่อวานนี้พอน้องไปถึงนะคะ โอ้โห เท่านั้นแหละค่ะ พอไปถึงปั๊บนะคะ ก็มีนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ก็นำของมาให้ ก็นำของมาฝากนะคะ แล้วก็เอาโฉนดที่ดินนะคะ หลายๆคนเลยนะคะ มาให้น้องอุ๋งอิ๋งท่องคาถาอมเพียงอมเพียงให้นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็มีนะคะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้มอบพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปให้ นะคะเนี่ยค่ะ ครูชูก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ ว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ครูชูก็มาเล่าความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เหลืออีกวันหนึ่งเหลืออีกวันหนึ่งอะไรครูชูโอ้ยพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่โชคดีโชคดีของแต่ละคนแล้วนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งพูดเสมอว่านะคะ ตอนที่อยู่บนเวทีนะคะ เขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข น้องอุ๋งอิ๋งก็ตอบว่า อุ๋งอิ๋งอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่เขาบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะไม่ใช่คนที่จะมาบอกเลขนะคะอุ๋งอิ๋งบอกว่าอุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นนักร้องนะคะเป็นนักร้องไม่ใช่หมอเลขนะคะเป็นหมอรำค่ะน้องอิ๋งบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นหมอรำไม่ใช่หมอเลข <laughs> แต่พ่อกรรชัยนะคะเวลาเล่นก็จะถามอยู่เรื่อยว่าน้องอุ๋งอิ๋งงวดนี้อะไรนะคะพ่อกรรชัยก็จะได้ตอบว่าไม่พูดอีกแล้วไม่บอกอีกแล้วใช่ไหมไม่บอกนะคะ พ่อกรรชัยบอกท้าวยศวิมลบอกเองก็ได้นะคะ <laughs> คุณชูก็ขำนะคะแล้วน้องก็ถามนะคะว่า เมื่อคืนนี้นะคะน้องถามว่า น้องอุ๋งอิ๋งสวยไหมนะคะ แล้วก็ก็เลยบอกไปว่าน้องอุ๋งอิ๋งสวยสวยเห็นดอกไม้เห็นไหมคะดอกไม้ก็สวยสวยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะแล้วถามว่าน้องอุ๋งอิ๋งสวยไหมสวยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะน้องมาในชุดใหม่สวยมากเลยนะคะสวยสวยนะคะชุดสีน้ำเงินนะคะโอ้ยน้ำเงินตัดเลยนะคะมีเข็มขัดด้วยสวยมากๆอลังการเลยนะคะ <coughs> เมื่อคืนนี้น้องใส่ชุดมาใหม่นะคะสวยสวยสีน้ำเงินนะคะสวยมากๆนะคะแล้วพอตอนเล่นเรื่องนะคะลำเรื่องนะคะเรื่องสังทองนะคะน้องก็ใส่ชุดสีชมพูโอ้โห อลังการมากสวยสวยนะคะจนน้องถามนะคะน้องก็ถามยศวิมลว่าน้องอุ๋งอิ๋งสวยไหมนะคะก็บอกว่าสวยสวยโอ้โหสวยมากๆเลยชุดเมื่อคืนนี้สวยอลังการมากเลยนะคะครูชูเห็นแล้วนะคะครูชูยังประทับใจเลยนะคะสวยมากนะคะและตอนคืนก่อนๆนะคะคืนที่ผ่านมานะคะเขาจะถามอุ๋งอิ๋งตัวเลขออกอะไรน้องก็บอกว่าไม่บอกไม่บอกนะคะไม่บอกทีนี้ <laughs> ท้าวยศวิมลก็บอกไม่บอกใช่ไหมไม่บอกบอกเองก็ได้สามสามสามหกนะคะอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้หมายถึงว่านะคะท้าวยศวิมลท่านพูดเองในการแสดงนะคะในการแสดงสังทองนะคะในการแสดงเรื่องสังทองอันนี้ท่านท้าวยศวิมลเป็นคนพูดเองนะคะชูชูก็มาเล่าความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ โอ้โหลมฝนมาแล้วนะคะนี่นะคะลมฝนกำลังมาแรงเลยนะคะดูก้อนเมฆเห็นไหมคะนี่นะคะครูชูก็มาเล่าความเคลื่อนไหวให้ฟังน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแต่คืนนี้ล่ะโอ้ยคืนนี้น้องไปทำการแสดงที่จังหวัดเลยนะคะออกจากสกลนครเห็นพ่อเอกบอกว่าโอ้โหเกือบตอนแรกก็สามร้อยโลแล้วกว่าจะมาถึงอีกเป็นหกร้อยนะคะโอ้โหเห็นแล้วแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะตอนนี้ก็มาทำการแสดงกันที่เมืองเลยนะคะจังหวัดเลยนะคะนี่นะคะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่เมื่อคืนยอมรับเลยนะคะว่าน้องสวยมากเลยนะคะออกมานะคะไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรนะคะสวยสวยนะคะเวลาน้องทำการแสดงนะคะชุดอะไรก็สวยเดินออกมาเออทักนางเอกน้อยนะคะสร้างผสมน้องฮักนะคะโอ้ สวยมากๆเลยนะคะ ดูแล้วนะคะเมื่อคืนนี้นะคะไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรก็สวยไปหมดเลยนะคะ ออกมาเอิ้นฮักนางเอกน้อยสร้างผสมน้องฮักนะคะ แล้วก็เพลงนะโอ้ยยายแรมขึ้นเท่านั้นแหละยายแรมคนก็ตึมเลย จากยายแรมเสร็จกับเมียเช่า เสียงคนลือ โอ้โห ลือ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 กันเลยนะคะ เนี่ยค่ะครูชูก็มาเมาส์มอยให้ฟังนะคะ ว่ามีปรากฏการณ์อย่างไรบ้างนะคะ ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ และความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋ง คืนนี้ไปแสดงกันที่จังหวัดเลยนะคะครูชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะว่าน้องนะคะ คืนนี้จะใส่ชุดสีอะไร เดี๋ยวก็มาชมกันนะคะว่าคืนนี้น้องจะใส่ชุดสีอะไรนะคะเดี๋ยวก็มารอชมกันได้นะคะอุ้ยฝนมาแล้วฝนมาแล้วค่ะครูชูต้องรีบไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังมานะคะ มาแล้วค่ะครูชุไปแล้วค่ะ จะไปไหนไปไหน จะรีบไปเมืองเลยค่ะ จะรีบไปเมืองเลยแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะ นี่นะคะ <coughs> ฝนมาความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะครูชูจะรีบไปแล้วค่ะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ ฝนมาแล้วค่ะ อืม ไปแล้วนะคะ ไปจริงๆแล้วค่ะ ฝนมาแล้วค่ะ พรุ่งนี้ขอให้รวยๆกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูชุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ